สวัสดีค่ะทุกคนเราไม่ได้เจอกันที่เป็นคลิป talk กันนานมากๆแล้วนะคะ วันนี้แองจี้มีความประทับใจหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ช่วงที่แล้วแองจี้หายไป ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่าแองจี้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เหตุเกิดจากแองจี้ป่วยค่ะทุกคน เราป่วยแบบว่าเสียงไม่มีด้วยความที่ช่วง week ที่แล้วอะฝนตกทุกวันเลยใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งวันศุกร์แองจี้เข้าไปสอนนักเรียน แล้วเด็กอ่ะเขาก็แบบกระโดดเต้นเข้ามาในคาบเรา เพราะว่าปกติคาบเราอ่ะเขาก็จะแบบ เฮฮาปาจิงโกะกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนพอวันนั้นนะเด็กเขาก็เข้ามาเอ้ยเย่ครูแองจี้เย่ครูแองจี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแองจี้อ่ะก็ ยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่ยืนอ่ะนั่งรอให้เขาเข้ามาใช่ปะแองจี้อ่ะก็นั่งอยู่เฉยๆคือนั่งรอให้เขาเข้าห้อง เขาก็ยืนอยู่หน้าโต๊ะแองจี้แล้วก็มองแองจี้ แองจี้ก็งงว่า เด็กคนไหนมายืนมองเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปค่ะทุกคน เด็กก็เลยถามว่า ครูเป็นไรหรือเปล่าครับทำไมวันนี้ครูดูซึมๆ ดูไม่มี energy เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่า วันนี้ครูป่วยแบบครูไม่มีแรงเลยครูไม่มีเสียงด้วย วันนี้ตั้งใจเรียนกันหน่อยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะแองจี้ก็บอกเขาไปหรอกทุกคนรู้ไหมว่าแบบ สิ่งที่ได้อะคือเด็กอะ ก็คือเงียบฟังแองจี้ทั้งคาบเลยถามอะไรก็ตอบ คือเอาจริงๆอะปกติอะเขาตั้งใจเรียนไหมเขาตั้งใจเรียนนะคะ แต่เขาก็จะมีแบบแกล้งเราพูดเฮฮาปาจิงโกะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าวันนั้นอะคือแบบว่าห้องมันจะเป็นบรรยากาศแบบเงียบนิ่ง แต่ทุกคนให้ความร่วมมือกับแองจี้ดีมาก คือมันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากๆเลยอะค่ะ แบบปีนี้รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้สอนม.ต้นแล้วรู้สึกดีมากๆเลย ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะ ที่สงสารครูแล้วก็ให้ความร่วมมือกับครูเป็นอย่างดีนะคะ